สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องชีวิตในไต้หวันแอน ไร่สามพี่น้องเกษตรผสมผสาน วันนี้ก็สิพาพี่พน้องมาเบิง ไอ้แปลง ที่เขาสิปลูก ฟัก คือบักโตนบ้านเฮาเหรอครับ นี่คือจะเป็นเฟื่องที่เขาเอาไว้ช่วง ที่เกี่ยวเขาเขาจะมัดร่วมกันเก็บไว้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นบักโตน บักโตนบักเป็นฟัก บักต้นสีเงาครับ บ้านนี้บ่คืออันนั้น ความสูงความยาวก็สิประมาณ50เซน50 60เซนพุ่นละความยาว ว่า เขาปลูกหลาย เฟื่องที่เก็บไว้ก็สิพุ่นละ หลายเติบอยู่ ที่เขาเก็บไว้เขาที่ปลูกบักพริกเสริม พริกบ้านเขาบ่เผ็ดดอก แต่ว่าหางแดงดีเป็นตานั่นอยู่เป็นตาเผ็ดแต่ว่าหางบ่เผ็ด ขางนี่เขาก็สิปลูกมัน นี่ปลูกมันอันนั้นก็จะเป็นบักพริก พริกที่เขาปลูกไว้ ส่วนให้นั่นก็จะเป็นผัก อิหยังเขาเอิ้นผักอิหยังกับผักงูเขียว
ผักงูเขียวที่เห็นในคลิป
เออที่เห็นอยู่ใน TikTok ที่เขาเอามาตากแห้งแล้วก็ มาผัดมาหยัง ส่วนนั่นก็จะเป็นปลาบักเล่น บักเล่นใหญ่ เดี๋ยวนี้กำลังสุกกำลังเหลือง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่ง ไปพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันบัดนี้ มา ส้มบักเล่นกันบัดนี้ โอ้ยบักเล่นกำลังหลาย กำลังสุกครับพี่น้อง หมากมางามเขาเจ็บชิม แพง สามหน่วยนี่60-70 บาท ถือว่าแพงหลาย ว่า มีแต่หน่วยใหญ่อีเปอะปะอยู่ หมากน้อยหมากเขียวกันหลาย โอ้เพชรอีหยังเขาเฮ็ดคักอีหลี แล้วก็ค่อนข้างที่จะลงทุน หลายเหือนเพราะว่าเทั้งค่าปุ๋ยค่า ยาค่าอันเบี้ยพันธุ์ หลาย ลงทุนหลายแต่ละ เจ้า <coughs> เบิ่ง ช่วงนี้กำลัง งามเลย หมากมีแต่หมากใหญ่ๆเขียวๆส่วนทั้งเทิงก็ที่เป็นยอดอ่อน กำลังเป็นดอกเป็นยังหลายเป็นสุดเป็นสุดไป เบิ่งแต่ละ พ่วนโอ้ยมีแต่ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวกลับไปที่ไป ปลูกอยู่ปลูกล่องเบิ่ง บ้านเฮา สิปลูกทุกอย่างปลูก อย่างละหน่อยแต่ว่าหังที่ให้มีทุกอย่าง ที่ได้ เก็บขายได้ตลอด ก็สิพ่อมี แนวมาจุนเจือครอบครัวหลังจากที่เฮากลับแล้ว ฮะ ไปเบิ่งกันอีกอย่างหนึ่งบัดนี้ที่เฮามีแนวคิดว่าสิปลูกอยู่ งามๆเลยบัดนี้ นะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนฝรั่ง นี่จะเป็นฝรั่งไอ้กิมจู ของเพื่อนบ้านไต้หวันที่แต่ก่อนเพิ่นมาอยู่หน้าโรงงาน ตอนนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง ตอนนี้กำลังห่อ ห่อน้อยๆ เพราะว่าอากาศมันบ่ดี อากาศแปรปรวน มันว่ามันเสียหลายว่าซั่น นี่คือเพิ่นมาเก็บมื้อนี้ นี่สิเป็นสภาพนี้ เพราะว่ามันร้อน อากาศอบอ้าว แต่ว่าหลายดก นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เฮามีแนวคิดว่าสิปลูก เพราะว่ากลับไปก็สิเริ่มพัฒนา หลังจากต่อเติมบ้านแล้วก็สิพัฒนาสวนเฮา นี่ก็สิปลูกพืชอายุสั้น ระยะสั้นก่อน นี่ประมาณ 8 เดือน 8 เดือนก็หลังจากปลูกก็ คันเฮาดูแลรักษาดีๆ ก็ได้เก็บขายอยู่ หลาย คนไต้หวันชอบปลูกฝรั่งนี่ก็หลายกัน ห่อหลาย แต่ว่าเน่าก็หลายกัน เพราะว่าอากาศมันร้อน ว่าเป็นนำวิธีการห่อบ่ หรือว่าเป็นนำอิหยังก็บ่ฮู้จักคือกัน เพราะว่ามันร้อน อันนี้ของเฮาบ้านเฮาเท่าที่เห็นหั่น เพิ่นใส่กระดาษห่อ มันสิปล่อยให้อากาศเข้า แต่ว่าอันนี้ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ไอ้ผ้า <coughs> กันซ้ำคลุมอีกเทื่อหนึ่ง มันก็เลยเฮ็ดให้อากาศบ่ถ่ายเท มันร้อนอบอ้าว หลายครับ สวนนี้เพิ่นก็ปลูกอยู่ประมาณ 100 กว่าต้นบ่แถวนี้ นี่จำนวนกลุ่ม เดี๋ยว แม่บ้านก็เตรียมตัวละ
ค่ะ
<laughs> เตรียมตัวสิเพ่นละ กลับเมือดูแลสวนก่อน นี่จะเป็นกล้วย นี่ภาพมุมสูงให้จักหน่อย ผัวกับเมียเพิ่นก็เฒ่าละ ก็หาเลี้ยงชีพไป ฮะ ไปเบิ่งอีก แปลงใหม่บัดนี้ อีกติดกันเนี่ย เจ้าของเดียวกัน เพิ่งจะปลูกได้ 5-6 เดือนนะ เบิ่ง เริ่มเป็นหมากแล้ว 对啊，我想要种红的 นี่ก็เป็นลูกที่มันดีๆ เพิ่นมาเก็บไป เพิ่นสิเอาให้ว่าซั่น
นะ ฟรีแล้วเด้อ
<laughs>
เอาที่ของฟรีที่ตูนเพิ่น
不要太多了，要我们三个人可以，不要太多。好，好，谢谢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 。นี่ของฝาก ของฝากเพิ่นครับ <laughs> เพื่อนบ้าน ถือว่าเพิ่นอัธยาศัยดีอยู่ เพราะว่า
รู้จักกันมา 10
เออ รู้จักมา 10 กว่าปี <laughs> 好，谢谢，谢谢。
我里面也是刚种。
刚，对啊，这个几个月了？
嗯，没几个月呢，两三个月了。
3个月吧。
哎。
哦，我有看到，有看你们种的。
哎呀。
我不知道放弃了，不知道几个月。差不多。
那个社长种偌久啊？啊，差不多5个月了。
5个月。
哎。
差不多8个月就可以，
对啊，
可以了吧？
就是过年后就要给它生了啊。
对啊，那个8个月，8个月，我有看的，8个月就可以生了。
对啊，差不多8个月就生了啊。
啊。
我这现在那个菜心那个砍完就要给它像这样拉拉那个尾啊。
啊啊。
要拉开了啊。
嗯。我期待过了，我想要种了，现在有想多多了，要打电话要订过来的，要等我们再回家要种了。
要种那个红心的。
对，红心的，有白色，白色。
要种那个红心的。
对，红心的，有白色，白色。
这是白的，这是那个珍珠的，啊，那个是红的那个。
红的比较贵吗？还是什么？
还是比较贵。
比较贵。
哎。
啊。
那现在这个价钱也还不错啊，现在要50、60块。
对，一斤，
哎，
一斤50、60块。
嗯，啊，现在就是很少啊。
嗯。
啊，现在冷，天气冷，又长不大啊。
<laughs> 干掉了。
你看这个包很久了，这个刚到。
对啊。
到过年后啊。
เออ เพิ่นว่าอันห่อไว้โดนแล้วว่าซั่น อากาศมันหนาว มันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่
เออ มันบ่ใหญ่
那你过年前就要回去了？
对，他21号。
21号啊？
对，我3月开始就回家了。
3月啊？
对，我跟儿子就3月。我想一起啊，老板都不接我们一起回家。
我3月要去越南，
越南。
东越北越。
哦。
5月那，8月的时候去山东。
嗯。
5月去日本。
啊，没关系，钱多多。
ไปเที่ยว
3月要去中北越。
เออ没关系，钱多多。
เดือนหน้าไปญี่ปุ่น
เออ เดือนหน้าไปญี่ปุ่น
去日本比较贵啊。
对啊，这
一个人要5万多机票。
那
คือไปถามมันนะบ่ไปไทยกว่า
嗯，有时间呐，有时间就去泰国。
好了，啊，你们可以回去再那个再回来啊，再过来啊。啊，你要回去，那个老板舍不得。
老板都哭了，
哭了，
哭了。
<laughs>
哦，
多年了呢。
对啊，我12年了。
12年。
多年了。
对啊，12年了，12年了，还是
9年。
他9年，啊，儿子要
5
5年多了。
那赚很多钱回去呢。
没有那么多了，要爸爸在生病，要花很多钱。
在这里做一个月有3万吗？
一个月。
加班这样。
一个月我两个差不多10万多。
10万。
对呀。
两个10万了。
对，10万多。
那你很好呢，哎。
对。
有工作在这边做比较好啊，回去。
嗯，没有啦。
回去你种这个芭乐，你还要分钱啊。
没关系。
但是看你那边的芭乐苗
哎，在这边上班比较好呢。
那个老了，
<laughs>
老了再想
老了，
想回家，他爸爸在生病啊，对，爸爸妈妈在生病啊。
在那边比较没有工作机会啊。
那个没关系啦，我们要种水果，要有钱一点点的，要比较好的，那个亲亲比较好的，不要那么累了。
没了。
这里5点多就上班了。
对呀。
<laughs> 那很累了。
上班比较不累，种田比较累呢。
做田
没关系的，累就休息就好了，去玩休息，去玩就
比较自由一点。
对了。
好了好了，有时间再过来了。
好好好好好好，谢谢谢谢，好谢谢，拜拜拜拜，新年快乐啊！นี่ก็เป็นอีก
ผักงู
ผักงูเขียวเพิ่นปลูกไว้แซมไว้นำบักสีดาหน่อย ว่าสีดานี่ซุมนี้เพิ่นปลูกได้5 เดือนแล้วท่านกำลังเป็นดอก ทั้งเป็นดอกหลาย ซุมนั้นเป็นแปลงเก่าเพราะว่าคันมันใหญ่แล้วเพิ่นก็สิโละหลังคาซุมนี้ออก นี่เพิ่นปลูกระยะประมาณ3 เมตร 3 เมตรคูณ3 เมตรครับ 3 เมตรคูณ3 เมตรก็ดีแถวหนึ่งนี่จากต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นแปดต้นสองแถวกับ16 ต้น อันนี้ก็ผักอันนี้ก็ นี่ก็หลายเติบอยู่เพิ่นก็ติคอยทยอยออก นี่ก็กำลังสีงามกำลังแตกยอดแตกหยัง นี่มีบักฮุงพร้อมเพราะว่าเพิ่นบ่ปล่อยให้แต่ก่อนตรงนี้ปลูกบักฮุงบักทั่วไอ้ทั่วแขกหลังคาทุกนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นปลูกบักทั่วแขก นี่กำลังงามๆเลย ผักกันงูเขียว เป็นจังไดบุ เอ้า พาไปเบิ่งอย่างอื่นบัดนี้ แม่บ้านดีใจแล้วได้กินบักสีดาของฝาก
ของฝากเพื่อน
จากเพื่อนบ้าน โอ้ มีแต่หน่วยงามๆเลย อันนี้เป็นกิมจู มากิมจู
มิตรภาพที่ดีในไต้หวัน 10 ปี
อยู่นำกันมาโดนแล้ว เห็นก็เลยเอาของฝากให้มาเยี่ยมมายามเพิ่น มาลาเพิ่นเมือบ้านนำละ เอาไปเบิ่งทางอื่นบัดนี้ อันนี้จะเป็นเสาวรส เสาวรสบ่แตกต่างจากบ้านเฮา มีตั้งแต่อันแมงวันทองมาขี้ใส่ หลาย หลายอยู่ แต่ว่าหังกินบ่ได้ แมงวันทองมาไข่ใส่ บ้านเฮาก็บ่รู้สิไหวบ่บุ แมงวันทองหลายโพด พวกเนี้ย เป็นตูดเป็นตอเป็นกระบุกกระบำเบิด ข้างรถหั่นเด้ <laughs> ลง แม่บ้านลงรถแล้ว โอ้ รถไฟความเร็วสูง ไปแล้ว ขาลาดแล้ว นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่ง อยู่คนละฝั่ง แปลงนี้ก็มีอยู่สองแถว สองแถวละ ว่าปีนี้กิโลหนึ่ง 50 60 บาทว่าซั่น เดี๋ยวนี้ 65 บาท เพราะว่าเดี๋ยวนี้บักสีดามันอึด เพราะว่ามันหนาวมันบ่ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ห่อไว้แต่ดนแล้วก็ยังบ่ใหญ่อยู่ ไป บัดนี้ <coughs> เอา นี่รถเพิ่น วันนี้ก็ถือโอกาสมาลาเพื่อนบ้านนะ สิกลับไทยแล้ว เพราะว่าอยู่นำกันมาก็ 10 กว่าปีแล้ว ก็เห็นเพิ่นมาอยู่แต่พัดใด เพราะว่าสวดเทเฮฮากินเหล้าเมายา เพิ่นก็เปิดเพลงเปิดหยังก็คล้ายๆ นิสัยคล้ายๆ คนไทยล่ะ เพราะว่าบ่ได้มาหาเพิ่นดนแล้ว ก็เลยมาลาเพิ่นกลับบ้าน เอ้า ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนำเลยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ